ไปค่ะเราไปต่อกัน เราจะเดินออกนะคะเราได้ผลไม้แล้ว เราจะรอเอิ่มมะม่วงกับ มะม่วงกับลำไยกับต้นหวดข่า ต้นหวดข่ากับต้นมะม่วงกับต้นลำไยออกเป็นผลใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาเก็บนะคะ ต้นหวดข่ามันจะเป็นพวงๆค่ะ มึงเคยเห็นไหม ฮะ เอ้ย พันเกิบ ต้องระวัง ไปกันเลย เอ้ย
สรุปมึงจะมาหาผลไม้หรือว่า มาเล่นเนี่ย
เล่นเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนกินได้ เราจะมาลองกินนะคะ กูรู้สึกว่าเหมือนมันขยายเลยมึงว่าไหม เดี๋ยวนะ ว่าจะโยนนะคะ